กำลังมานะครับตอนนี้
สวัสดีครับพบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับวันนี้วัน จันทร์ที่ 18 นะครับ 18 กรกฎาคม 2565 เราอยู่ที่ช่วงโค้งบางซื่อนะฮะ รถที่กำลังเข้ามานั้น รถอเนกประสงค์อป.01 เป็นรถที่ใช้บำรุงทางนะฮะ ตัดหญ้าตัดอะไรสารพัดอย่าง แล้วก็มาอย่างเงียบเลยครับอป.01 ฮะ socofer จากประเทศฝรั่งเศส
กำลังผ่านหน้าโรงรถจากบางซื่อ
วิ่งผ่านไปแล้วครับจะมุ่งหน้าไปทางไหนนั้นไม่แน่ใจนะฮะ เข้าไปบางซื่อนะครับ จะลงใต้หรือเปล่าไม่รู้ ลมพัดแรงเหลือเกินโยกเยกโยกเยก รถอเนกประสงค์นะครับที่เมื่อครู่ ไปรอที่ชานชาลา รางหนึ่งของบางซื่อนะฮะตอนนี้เขาจะไปที่วังพุงนะแต่ว่าจะไปแวะที่ตลิ่งชันก่อน มีสายรับแจ้งมาประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็เข้ามาแล้ว เคลื่อนตัวมาช้าๆครับไม่เร็วแต่จริงๆแล้วเขาสามารถทำความเร็วได้นะครับ ไอ้ที่เราเห็นช้าๆนี่คือเขาขับช้า เมื่อกี้เขารอขบวน32เข้ามานะฮะแล้วก็172เข้ามาก่อนแล้วค่อยออกไป โอ้ เลี้ยวลงใต้แล้วครับ วิ่งผ่านบางซ่อนข้ามสะพานพระราม6แล้วก็ไป บางบำรุตลิ่งชันนะครับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยก็จบคลิปนี้สำหรับ รถ อเนกประสงค์นะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ